ค่ะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปนี้ แอดจะลงสามนอยกับลาวพัฒนาใส่กันเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ แอดเป็นไข้อย่างแฮงพี่น้อง ลุกบ่ได้เลยเนาะค่ะ เวียนหัว โทษเด้อค่ะพี่น้อง ฮากแตกฮากแตนพี่น้องเนาะค่ะ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เด้อค่ะ จ้า พอลุกได้ แอดก็เลยอยากมาอัดคลิปลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เพื่อแนวทางมันเดิน เพื่อพี่เพื่อน้องได้โชคได้ลาภเนาะค่ะ เฮ็ดงานยังบ่ทันได้ฮอดไสเลยค่ะพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนก่อนเนาะค่ะ สูตรหลักหน่วยอยู่ไสเนาะพี่น้องเนาะค่ะ แอดคลานขึ้นเตียงมานี่เนาะค่ะ แอดจะรวมไว้ในคลิปนี้หมดทุกแนวเนาะค่ะพี่น้อง จะรวมไว้ในคลิปนี้เบิดทุกแนวเลยเนาะค่ะ สูตรหลักหน่วยอยู่ไสเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอา บ่ไหวพี่น้องเอ้ย ไข้โพดไข้โพ บ่เคยไข้จั่งซี้จักเทื่อ ว่าไข้ซุเทื่อก็บ่หนักปานนี้เนาะค่ะ บ่เคยหนักปานนี้จักเทื่อค่ะ เบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ค่ะพี่น้อง จองงานรัฐบาลมาลงว่าจะลงต่อ บ่ได้ลงเนาะค่ะ แอดบ่ไหวอีหลี หลักหน่วยอยู่ไสเนาะพี่น้อง แอดเนี่ยลุกบ่ได้เลยเนาะค่ะ ลุกบ่ได้เลย ปวดหัวแฮงมาก แล้วก็เวียนหัว หัวตะลุกได้เนาะค่ะ หลักหน่วยบนนะคะ สูตรที่เห็นสามสูตรพี่น้อง แอดจะลงในคลิปนี้หมดเลยเด้อค่ะพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัย ไปเบิ่งคำเตือนก่อนเนาะค่ะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ พี่น้อง แอดจะไปไวๆ เลยเนาะค่ะ แอดจะไปไวๆ ที่หลักหน่วยบนเลยเนาะค่ะ แอดย้านวินคือวังหันเนาะค่ะ แอดนั่งบ่ได้เลย อ้วกแตกพี่น้องค่ะ ตอนนี้พอไคแน่ แอดจะเอาแนวทางมาลงให้พี่น้องก่อนเนาะค่ะ อันนี้คือ 764 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มันเพิ่งจะผิดงวดเดียวเนาะ ก็เดี๋ยวมันเดินต่อเนาะค่ะ ไปเบิ่งวิธีทำนำกันเลย แอดจะเอาลงที่คลิปเดียวนี่หมดเลยเนาะค่ะ นะคะ เอาสูตรนี้ มันเป็น 27 เนาะค่ะ 27 แอดเฮ็ดผิดแล้วพี่น้อง เอาสูตรนี้มันหลุดไปแล้วล่ะ เอาสูตรแต่มันเข้าเนาะ เอาแต่สูตรที่มันเข้าก็แล้วกัน แอดบ่ไหวต้องขอโทษพี่น้องอีหลีเนาะค่ะ อันนี้ 764 เข้าที่ 4 เนาะค่ะ เข้าที่ 4 ที่หลักหน่วยบนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เด้อค่ะ แอดบ่พร้อมอีหลี แต่แอดคิดนำพี่น้อง คาเทื่อสูตรมันเดินต่อนะคะ คาเทื่อสูตรมันเดินต่อค่ะ พอให้เป็นแนวทางกับพี่กับน้องได้แน่เนาะค่ะ เพราะฉะนั้นแอดต้องขอโทษขออภัย FC พี่น้องเด้อค่ะ แอดข้ามไปบ่คะเนี่ย บ่ข้ามเนาะ 2764 หน่วยบนเข้าที่ 4 เนาะค่ะ 1 2 3 4 1 2 3 4 เนาะค่ะ 2 4 เป็น 8 เนาะค่ะพี่น้อง ขยายนิดนึงเนาะค่ะ มันน้อยนะคะ 2 บวกกัน 4 ครั้งเป็น 8 7 บวกกัน 4 ครั้ง 7 4 ก็ 28 8 บวก 8 8 2 16 เนาะค่ะ 6 บวก 4 คงที่ได้ 0 ถูกปะ 2 4 เป็น 8 7 4 28 8 2 16 6 บวก 4 ได้ 10 คือ 0 1 บวก 2 6 เนาะค่ะ บวก 4 บวก 1 บวก 1 บวก 4 เนาะค่ะพี่น้อง 4 1 1 4 เนาะ 2 4 เป็น 8 7 4 28 8 2 16 6 บวก 4 ได้ 10 คือ 0 0 บวก 1 ได้ 1 1 บวก 1 ได้ 2 2 บวก 4 ได้ 6 0 1 2 6 เนาะค่ะ 0126 ค่ะพี่น้อง ที่สูตรนี้ที่หลักหน่วยเนาะค่ะ สูตรนี้ก็เข้าที่ 764 เนาะค่ะพี่น้อง เข้าที่ตัวนี้เนาะค่ะ ไปกันต่อเนาะค่ะ โอ้ย แอดบ่เคยไข้หนักปานนี้พี่น้อง ไข้ทุกเทื่อก็ได้เนาะค่ะ วินนี่ยืนบ่อยู่เลยค่ะ 3 1 2 7 6 4 ขอให้แนวทางเข้าแหน่เด้อพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะ 2 บวกกัน 2 ครั้ง 2 2 4 7 2 14 4 บวก 4 ได้ 8 ตั้ง 8 เนาะค่ะ 8 บวก 4 ได้ 12 2 บวก 5 ได้ 7 8 2 7 เนาะค่ะ 8 2 7 สูตรที่ยังเดินอยู่นี่เนาะค่ะพี่น้องชนกันที่2เนาะค่ะ ที่หลักหน่วยบนเด้อค่ะพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ แอดจะไปสู่แนวทางต่อเลยเนาะค่ะพี่น้องแคปเอาแล้วเนาะค่ะมื้อนี้แอดขอหลายๆเด้อค่ะพี่น้องขอให้แอดลงเท่าที่แอดเฮ็ดได้เนาะค่ะ แอดเป็นห่วงพี่น้องเนาะค่ะ งวดที่แล้วเด่นของเฮาชนอยู่ที่2 4ตำแหน่งเนาะค่ะ เลขวิ่งรูดแอดแล้วก็ FC ส่งให้แล้วก็เลขติดบนล่างแอดแล้วก็เลขติดบนชนกันที่2เม็ดเดียวที่4สูตร กะมาที่27เนาะค่ะ ไปเบิ่งแนวทางของมื้อนี้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ลาวพัฒนา ของน้องต้าเนาะค่ะ ของน้องต้าวันนี้วันที่2 10บนน้องต้าลงสูตรนี่นำนะคะ10บน450หน่วยบน68135น้องต้าจับ5กับ6พี่น้องแคปเอาเนาะค่ะ51 52 53 61 62 63ไปเบิ่งของแอดของเซียนเพิ่นขอพักจักอาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะ ไปเบิ่งของแอดเนาะค่ะ เลขติดบน94136แอดเอาเลขติดล่างมาให้นำเนาะค่ะ เลขติดล่าง2 3 4ติดบนเฉพาะบน94136เนาะค่ะ เลขติดล่าง2 3 4เลขติดบนล่างของแอดอีก2 3 4เลข FC ส่งให้6 7 8ชนกันที่6เนาะค่ะ ที่นี่นะคะแอดจับ3กับ4จับคู่3 6 3 1 4 6 4 1 3ตัวหางเดียวคือ2 4 3ถามว่าชนที่ตัวใดคะ ชนที่4 1 2 3 4 4สูตร เรา2ล่ะ2 1 2 2มี2สูตร3ล่ะ3 1 2 3 4วันนี้แอดก็เลยจับ3กับ4เนาะค่ะ จะมาให้เห็นบ่พี่น้องมันชนที่3กับ4ส่วนหลักหน่วยบนชนกันอยู่ที่2 4 2นะคะ3 2ได้บ่ อันนี้ตัดเลทน้ำเด้อค่ะพี่น้องที่3ตัวหางเดียวเนาะค่ะ สำหรับเลขฝันเมื่อคืนเนาะค่ะพี่น้องแคปเอาเด้อกับลาวพัฒนา เลขฝันเมื่อคืนฝันตองวด แอดฝันเห็นงูเต็มพื้นเลยยางไปไสบ่ได้เลยเต็มขี้ดินเลยพี่น้อง นะคะเต็มขี้ดินมีแต่งูเลย งูล้วนๆบ่มีแนวอื่นเนาะค่ะ เต็มในความฝันนะแอดอย่าย่านหลายพี่น้องมีทุกลายทุกสีทุกยี่ห้อ ทั้งมีผิดและบ่มีผิดเนาะแล้วก็หลังจากนั้นแอดก็ฝันว่าแอดไปเก็บเห็ด เก็บเห็ดยามใดบ่เคยเป็นแนวอื่นเป็นแต่5775งูก็เป็น7ในนามแอด แอดฟันเลขฝันมื้อนี้ฝันไว้ที่57 7 นี่ค่ะพี่น้องสิมีบ่ สิมาบ่หรือจะเป็นรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องแคปเอาหลบไป เนาะค่ะเดี๋ยวแอดยกให้แคปอีกที่หนึ่ง นะคะเดี๋ยวแอดจะเอาสามน้อยลงในคลิปนี้เลยเนาะค่ะ เป็นคลิปร่วมไปเลยพี่น้องแคปเอาอีกคือเก่าสามน้อยก็ได้เนาะค่ะ แอดบ่ไหวอีหลีพี่น้องมื้อนี้ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องแคปเอาสามน้อยเด้อค่ะ สามน้อยมัดรวมวันนี้เนาะค่ะ ขอให้มาเด้อค่ะ อยากให้พี่น้องได้เนาะค่ะไข่พ่อลูกได้กับเขารายการเลยค่ะเพื่อที่ แนวทางของเฮาเดินเนาะค่ะ แอดก็ขึ้นน้ำพีน้ำนองหลายค่ะ สำหรับสูตร เลขบนตัวเดียวเนาะค่ะพี่น้องเจ็บข้อยางแห้งเลยงวดที่แล้ว เข้าที่6งวดนี้ได้0พี่น้องก็จับ30 40ก็ได้คือกันเนาะค่ะ สูตรนี้ยังเดินต่อที่บนเด้อค่ะ10หน่วยบน ส่วนมูนันลดเนาะค่ะ10หน่วยบนหลุด สูตรที่เดินก็มี นะคะ แล้วก็สูตรนี้อีกเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสูตรที่มันเดินแอดก็อยากเอาลงให้พี่น้องเนาะ ค่ะสูตรนี้พี่น้องแคปเอาเด้อค่ะสูตร นี่ค่ะที่แอดจับกันมาลงให้พี่น้องอยู่นี่ ร่วมบนเลยเนาะค่ะ อันนี้เป็น10หน่วยบนที่เดินอยู่ปิดจอบ ปิดคลิปนี้เนาะค่ะด้วยสูตรนี้ เอาสูตรนี้แอดยังไม่ได้ทำแนวทางให้เนาะค่ะ892ยังไม่ได้เขียนออกมาคือ892 8 9 2เนาะค่ะ สูตรนี้ ที่10หน่วยบนนะคะพี่น้องสูตรนี้นะคะเดี๋ยวแอดจะเอาเข้าใกล้กันนิดนึง สูตรนี้เป็นสูตรหลัก10ล่าง สูตรหลัก10ล่างที่ยังไม่หลุด แอดเฮ็ดมาแล้วมัน ทีมเดียวกันที่มี4ใบนะชุดนี้เขาหลุดเหลือใบนี้ใบเดียวแอดบ่ได้เฮ็ดต่อเนาะค่ะพี่น้องแอดบ่ได้เฮ็ดต่อว่ามันเหลือชุดนี้ชุดเดียว ที่นี่แอดก็เลยกลับไปเฮ็ดย้อนหลังปรากฏว่าเขายังเดินที่หลัก10อยู่ แอดก็เลยเฮ็ดมาฝากพี่น้องเนาะค่ะ หลัก10 2 7 8 3เนาะค่ะไปชนหลัก10ของน้องต้า ไหมเนาะค่ะ บ่ชนเนาะค่ะ นะคะ เอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะจับคู่ได้ที่6 4งวดที่แล้วเนาะค่ะ จับคู่ได้ที่6 4อยู่ ชุดล่างชุดบนใส่กันมานึ่งมาเนิดเลยค่ะเดี๋ยวแอดเอาชุดล่างออกก่อน นะคะ แอดว่าจะเอาชุดนี้ให้พี่น้องเนาะ บ่ได้อ่านหัวข้อ 64 เนาะค่ะ ชนกันอยู่ที่ 6 งวดที่แล้วเนาะค่ะ งวดนี้ชนกันบ่พี่น้อง บ่ชนกัน ไปไผไปมัน แต่แอดว่าจับคู่กันได้ ถ้าคุยกันหลังหวยออกมื้อแลงเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าถามแอดว่า 3 นี่ 3 นี่เด่นมากมื้อนี้นะคะ 31 ก็เด่นเด้อพี่น้อง จะ 18 19 12 หรือ 10 บ่ 30 38 39 32 บ่ แอดมักมากเลยสามตัวนี้เนาะค่ะ นะคะ เดี๋ยวแอดจะเอาหลัก 10 ล่างเข้าให้ คู่ชุดเขาหลุดหมดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง แคปก่อนเนาะค่ะ แคปสูตรนี้ก่อน คู่ชุดเขาหลุดหมดแล้วนะคะ เหลือแต่ชุดนี้ 10 ล่างนี่เนาะค่ะ วินเวิบๆ มาแล้วพี่น้อง บ่ไหวก็คือบ่ไหวเนาะพี่น้อง ให้แอดพักก่อนเนาะ แอดจะทยอยลงสูตรที่มันเดินของรัฐบาลไทยให้ หลัก 10 ล่างเด้อค่ะนี่ ที่ยังเดินยาวๆ อยู่เนาะค่ะ ยังบ่ทันหลุดหลายงวดอยู่เนาะค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ยุติไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ